สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้อัปเดตมาหลายวันมาก อาจจะมีการขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่างานของน้องๆเยอะมากจริงๆ เราก็เอามาอัปเดตเท่าที่เราจะหามาได้นะคะ และเรื่องแรกที่บีบีจะมาอัปเดตก็คือ น้อง Patrick นะคะ ได้เป็นทูตบุกเบิกของ The Bicester Village Shopping Collection ค่ะทุกคนดีงามมาก และโฆษณาของน้องก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว พร้อมกับข้อความสั้นๆที่ว่า ค้นหาทำให้โลกกว้างขึ้น ความรักทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ วันนี้เราได้ประกาศอย่างเป็นทางการ INTO1 หยินเฮ่าหยีในฐานะผู้บุกเบิก The Bicester Village Shopping Collection แล้วไม่ว่าจะเป็นรูปที่ปล่อยออกมาหรือโฆษณาของน้อง น้อง Patrick หล่อมากทุกคนหล่อมาก หล่อสุดๆ แม่ภูมิใจในตัวหนูลูก ต่อไปนะคะเรื่องที่2ก็คือ น้อง Santa นะคะจะมีไลฟ์กับทางแบรนด์แอนทิเนียในวันที่ 14 กันยายนนี้นะคะ เวลา 6:30 นนะคะ แม่ๆเตรียมไปดูไลฟ์ของน้อง Santa ได้เลยค่ะ และคอลเลกชันที่น้องขายก็น่าเปย์อยู่นะทุกคน มีเป็นแบบกล่อง box set ด้วยนะคะ น่าใช้มาก มีสติกเกอร์น้องด้วย น่ารักมากๆเลยทุกคน แม่ๆน้อง Santa ห้ามพลาดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่3ก็คือ น้อง Mika นะคะ จะมีไลฟ์กับทางแบรนด์มารูบินะคะ ในวันที่ 14 กันยายนนี้นะคะ ก็คือวันเดียวกับน้อง Santa เลยนะคะ ทางแบรนด์นะคะ ก็มาโพสต์รูปน้องพร้อมแคปชั่นว่า เตรียมพบกับแบรนด์ Spokesperson INTO1 Mika ที่ห้องไลฟ์สดในวันที่ 14 กันยายน เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ มีเซอร์ไพรส์ของขวัญและเผยเคล็ดลับการปกป้องแสงแดดและการดูแลผิวออนไลน์นะคะ แม่ๆเตรียมไปดูไลฟ์น้องกันได้เลยจ้า แล้วก็ไปเปย์ด้วยก็ดีนะคะ และเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ ที่บีบีจะมาอัปเดตก็คือบีบีจะมาเมาส์รูปแล้วก็คลิปของน้องๆที่อัปเดตลงโซเชียลเหมือนเดิม และอย่างที่บอกนะคะ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันเยอะมากทุกคน คนแรกเลยนะคะ น้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า ผมดีใจมากเลยครับที่ได้รับเลือกในฐานะผู้บุกเบิก The Bicester Village Shopping Collection สำรวจความมหัศจรรย์ไปด้วยกันในทุกๆวันนะคะ แม่ๆก็ดีใจมากเหมือนกันลูกดีใจที่น้อง Patrick มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วน้อง Patrick ก็มาโพสต์รูปอีกว่าฤดูร้อนอากาศร้อนมากครับ เล่นสเก็ตน้ำแข็งกันสักหน่อยงี้ ขายของมีความขายของ แล้วน้องก็มาอัพคลิปด้วยแคปชั่นว่าสนุกกับการเล่นสเก็ตน้ำแข็ง ฮ่าฮ่าก็คือสนุกจริงๆค่ะลูก น่ารักแล้วก็หล่อมากด้วยนะคะ ต่อไปนะคะน้อง Nine ก็มาอัพคลิปร้องเพลง I'm Begging You นะคะ ในแอปควายโชว์ค่ะ ตามไปฟังกันค่ะแม่ๆทุกคน น้องร้องสดไม่มีดนตรีเลยนะ แล้วน้อง Nine นะคะก็มาอัพรูปหล่อๆด้วย มาหลายรูปเลยทุกคน เป็นลุคสบายๆด้วย แล้วก็มีลุคตอนไปถ่ายนิตยสารด้วยนะคะ ต่อไปนะคะน้อง Liuyu ก็มาโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่า ตอนเด็กๆผมใฝ่ฝันว่าเมื่อโตขึ้นอยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์โบราณของจีนครับ และยังซาบซึ้งใจที่ได้สัมผัสกับอาชีพความเป็นครูในช่วงเวลาหนึ่งทำให้ผมตระหนักมากขึ้นว่าทุกความเข้มงวดคือการอุทิศตนของคนเป็นครู ในวันนี้นั้นผมอยากจะบอกว่าสุขสันต์วันครูครับ และน้องก็มาโพสต์รูปอีกว่า คุณเชื่อไหมช่วงเวลาที่เปล่งประกายไม่เพียงแค่เป็นการเปล่งประกายบนเวทีเท่านั้น คุณสามารถเปล่งประกายได้ทุกวัน ก็คือมาขายของนะคะทุกคน น้องๆขายของเก่งกันทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Jiayuan น้องก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า ผมมีความสุขมากบนน้ำแข็ง ผมจะมาเล่นสเก็ตอีกในครั้งต่อไปครับนะคะ แล้วน้องก็มาอัพรูปอีกแคปชั่นว่า ฤดูใบไม้ร่วง ผมมาแล้ว ถ้าหากคุณยังไม่ได้สัมผัสกับฤดูร้อน รีบมาคว้าฤดูใบไม้ร่วงนี้กันเถอะ น้อง Jiayuan ก็คืออัพรูปเก่งค่ะทุกคน ต่อไปนะคะน้องเคอหยีก็มาอัพรูปท้องฟ้าพร้อมแคปชั่นว่า ท้องฟ้าที่มองมานานแล้วนะคะ มาเห็นแค่นิ้วค่ะทุกคน เห็นแค่นิ้วก็ได้ก็ดีใจแล้วค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าไปวิ่งกันเถอะครับนะคะ ต่อไปนะคะน้อง Santa ก็มาอัพรูปแคปชั่นว่าทักษะความชำนาญใหม่ทางด้านกีฬา ผมจะพยายามก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง Mika นะคะ น้อง Mika ก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่าการเล่นสเก็ตน้ำแข็งของผมเป็นยังไงบ้างครับ ก็คือมาเล่นสเก็ตเหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็คือวันที่น้องๆไปถ่ายแบบกันนั่นแหละ น้องๆก็มาถ่ายรูปอัพคลิปอะไรกัน เด็กๆพวกนี้ทำงานก็เท่ากับเล่นนะคะ เจ้าพวกนี้น่ารักค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าวันไหนมีข่าวอะไรเด็ดๆเราก็จะรีบมา แต่ถ้ามีข่าวไม่กี่ข่าวเราก็จะทบมาไว้ อาจจะ 2-3 วันครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามีข่าวมาเยอะๆเราก็จะรีบอัพทุกๆวันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย